น้ำจิ้มไก่ทอด สิบกรัมครับ สิบจุดหก สิบจุดสาม สิบจุดสี่ สิบจุดสี่ สิบจุดหนึ่ง สิบจุดศูนย์ห้า สิบจุดเจ็ด สิบจุดสามเจ็ด สิบจุดห้า สิบจุดสี่สอง